สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ชาว YouTube ทุกท่านเลยนะคะ พี่ขาวันนี้มาเจอเจอน้องเฟิร์นนะคะ ที่เสรีไทยรถสวยนะคะ จัดรถครอบครัวนะคะ เจ้าตลาดมาฝากกันนะคะ ในส่วนของ Toyota นะคะ Fortuner นะคะคันนี้น้องเฟิร์นจัดมาให้ในส่วนของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นปีนะคะ ยี่สิบสอง ปีใหม่นะคะ ไม่หลักหมื่นเลยนะคะ เจ้าคันนี้เนาะกับราคาแค่ล้านนิดๆเท่านั้นนะคะ ได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไม่หลักหมื่น ได้สีดำนะคะ คันนี้ได้ตัว Sigma โฟร์ มาด้วยนะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยกันนะคะ พี่ๆขาอ่ะใครสนใจแล้วนะคะ เดี๋ยวตามเฟิร์นมาชมคันนี้กันเลยนะคะ พี่ขานี่ เริ่มจากนะคะชมหน้ากันเลยนะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่เนาะปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ความแบบว่า ปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องนะคะ ก็คือจัดมาให้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยนะคะ จัดกล้องมาให้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของคันนี้เนาะ เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะ หน้าสองหลังสี่นะคะสำหรับเซ็นเซอร์แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะคะ สภาพสวยค่ะ ดวงไฟใสกระจังหน้านะคะ งามๆเนาะ เท่ดุดันนะคะ ในส่วนของสีดำมีความแบบว่าสปอร์ตนะคะพี่นะทำมาสปอร์ตมากๆนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟใสๆนะคะพี่ไม่มีคราบเหลืองนะจ๊ะ สวยงามมากคันนี้นะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มแน่นอนนะจ๊ะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มแน่นอนนะคะ น้องเฟิร์นบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลยนะจ๊ะ อ่ะ มาดูสำหรับด้านหลังกันบ้างนะคะด้านข้างนะคะพี่ขา มีตกแต่งโป่งล้อมาให้นะคะ สวยๆนะคะจ๊ะสำหรับสีรถก็รับประกันว่าเป็นสีแท้สีเดิมนะคะ จากโรงงานนะจ๊ะพี่ขาเป็นสีไม่มีชนหนักจมน้ำและพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมนะจ๊ะ คันนี้นะคะก็ได้ยางนะคะ สภาพใหม่มาให้เลยนะจ๊ะ ยางยังคงสภาพใหม่นะคะ เป็นล้อยาง สิบแปด นิ้วด้วยกันนะคะ ถือว่ายางขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ บันไดข้างนะคะ ยังสวยยังแข็งแรงยังใหม่นะคะพี่กระจกนะคะ มองข้างติดไฟเลี้ยวมาให้นะคะ มีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวนะคะ เบ้ามือจับนะคะ smart keyless นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะจ๊ะอ่ะ เปิดดูในส่วนของสภาพแผงประตูกันสักหน่อยเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นฝั่งนู้นนะคะ ให้ดูโครงสร้างนะคะ แผงประตูกันหน่อยเลยนะจ๊ะ นี่เลย เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ กลมสวยครบทุกจุดนะคะ ไม่มีสะดุดแน่นอนจ้ะ ใส่แก้วน้ำนะคะลำโพงนะคะต่างๆ สภาพสวยนะคะน้องเฟิร์นได้เลย เก้าสิบแปด บวกๆเลยนะคะพี่ขานี่ กราปั๊มเดิมนะคะ กระจกแท้เดิมโรงงานด้วยนะคะ แผงประตูสวยค่ะคุณพี่ขาสภาพใหม่สีดำนะคะ เท่ดุดันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวดึงเม็ดอาร์คดูกันหน่อยนะคะ ฝั่งนี้เป็นไงบ้างนะคะพี่พี่ขา นี่ โครงสร้างของเรานะคะ สวยนะพี่นะ โครงสร้างนะคะ ไม่มีสะดุดแน่นอนนะคะ รับประกันเลยนะจ๊ะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ พี่พี่ขาอ่ะ ดูสภาพเบาะกันหน่อยนะคะ ในส่วนของเบาะก็จะได้เบาะหนังเนาะ สีดำนะคะ สภาพใหม่นะคะ ไม่ยับไม่ขาดนะจ๊ะนี่ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ความปลอดภัยมีมาให้จัดเต็มเลยนะจ๊ะ ความปลอดภัยมีมาให้จัดเต็มเลยนะจ๊ะพี่พี่ขาพรมกระดุมนะคะ มีมาให้ทั้งคันเลยนะจ๊ะ โครงสร้างนะคะ นี่เลยหัวน็อตนะคะ สภาพสวยมากๆแผ่นเพจนะคะ ยังอยู่เดิมโรงงานให้เลยนะจ๊ะพี่พี่ขาใครมองหารถครอบครัวนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ใช้งานคุ้มๆแบบนี้นะคะ ต้องรีบเลยอ่ะดูแผงประตูด้านหลังกันหน่อย นี่เลย ที่ล็อกเด็กต่างๆนะคะ นี่ตัวยางนะคะ ใส่แก้วนงแก้วน้ำนะคะ แผงประตูสวยค่ะคุณพี่นะคะใส่ใหม่ให้เลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ ติดต่อได้เลยพี่ค่ะนะคะ สีดำ Figma โฟร์นะคะ ปียี่สิบสองนะจ๊ะ ไม่หลักหมื่นเท่านั้น ไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยรีบเลยนะคะ นี่เลย เม็ดอาร์คกลมสวยนะจ๊ะ โครงสร้างของเรานะคะ ไม่มีสะดุดแน่นอน ใครสนใจคันไหนรีบเลยคันนี้ สภาพใหม่ทุกคันนะคะ อ่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็คือมีความสปอร์ตความเท่เนาะ เป็นสีดำด้วย แล้วก็ มีความแบบว่าน่าใช้งานนะคะ สายแคมปิ้งนะคะ สายครอบครัวนะคะ วิ่งต่างจังหวัดหรือว่าขึ้นเขาลงห้วยนะ คันนี้บอกเลยว่า ได้โฟร์วินนะคะ ขับเครื่องสองล้อนะคะ เป็นตัว Ranger ด้วยนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นนะคะ จัดเต็มนะจ๊ะ นี่ ด้านหลังมีล้อสเปรย์ให้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ ความปลอดภัยนะจ๊ะ รถคันไหนมาใกล้ๆนะคะ จะชนเรานะคะ บอกเลยว่าดัง ดังแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีเซ็นเซอร์หน้าและหลังนะคะ ทั้งหมด หก จุดด้วยกันคันนี้นะคะ เซ็นเซอร์ได้มา หก จุดด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยเป็นตัว Ranger เนาะ เครื่องแรงแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์สาม เป็นตัวเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ วี นะคะพี่คันนี้นะ Figma โฟร์ นะคะ นี่กล้องมองหลังนะคะ มีมาให้ครบเลยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ทำในส่วนของอ่าสัญลักษณ์เนาะ ตัวอักษรนะคะ Fortuner นะคะ พี่ขาก็ เป็นอักษรที่เท่เนาะ เข้ากับตัวสีรถเลยนะคะ ตัว Figma โฟร์ นะคะ เป็นโครเมียมมาให้นะคะ นี่เลย สวยๆ ไฟหลังสภาพใหม่นะคะ ไม่แตกไม่ร้าวนะจ๊ะ ดูดีมากๆนะคะ สปอยเลอร์นะคะ ยังคงสภาพสวยนะจ๊ะ นี่เลย อ่ะ ประตูหลังนะคะ ค่ะ แผงประตูหลังก็คือเปิด แบบไฟฟ้าได้เลยนะคะ จะมีปุ่มนะคะ นี่เลย ปุ่มเปิดปิดไฟฟ้านะจ๊ะ ไม่ต้องใช้แรงนะคะ ก็คือใช้ระบบไฟฟ้าได้เลยนั่นเองนะคะ โช้คเดิมโรงงานให้นะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ ซ้ายขวาเดิมนะคะ ไม่มีขยับ ไม่มีชำรุด ไม่มีแกะ ไม่มีแงะนะคะ ไม่มีแกะ ไม่มีแงะนะคะ ซ้ายขวาเดิมไม่มีชำรุดแน่นอนนะคะ ตัวแม็กพาร์คนะคะ รอยประแจนะคะ แม่แรงต่างๆนะคะ ยังคงสวยนะคะ พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยพี่ขานะคะ Sigma โฟร์ โฟร์วินนะคะคันนี้ อ่ะ ดูภายในกันหน่อยนะคะจ๊ะ นี่ พรมกระดุมนะคะ จัดมาให้นะคะ ของใหม่เลยนะคะ ให้มาเลยนะจ๊ะ ติดให้ทั้งคันไปเลยนะคะ พรมกระดุมก็คือเกือบ สามพัน บาทนะคะ พรมกระดุมนี้ถือว่าเป็นกระดุมดีมากนะคะ พี่ขา สีดำด้วยนะคะ เข้ากันกับตัวรถเลยนะจ๊ะ นี่โครงสร้างนะคะ เบาะคู่หลังต่างๆนะคะ พับเก็บได้แบบนี้เลย สภาพบอกเลยว่าสวยงามนะจ๊ะ สภาพสวยงามเพดานสาดใสไร้รอยเจิมนะจ๊ะ นี่ไฟข้างหลัง แอร์ด้านหลังนะคะ มีมาพร้อมนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ด้านหลังนี้คือนั่งกันได้หลายคนมากนะคะ ใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ ต่างๆนะคะ ได้หมดเลยนะจ๊ะ นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ นี่ปิดแบบไฟฟ้าเลยนะจ๊ะคันนี้นะคะ สองจุดสี่ วี นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสอง นะคะ คันนี้ไม่หลักหมื่นเท่านั้น อ่ะ มาชมด้านหลังกันสักหน่อยนะคะ พี่ขาสำหรับ แถวหลังนะคะ ก็มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สีดำให้แบบนี้เลยนะคะ ตะเข็บ เส้นด้ายนะคะ ต่างๆ ดูดีมากๆนะคะ ตึงเป๊ะนะคะ ไม่มียับ ไม่มีขาดค่ะ สายเบลต์ค่ะต่างๆนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ติดตั้งคาร์ซีทนะคะ ได้สองตำแหน่งเลยนะคะ ใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ สายครอบครัวนะคะ น้องเฟิร์นบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้เลยทีเดียวนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ใหม่แท้ทุกคันแน่นอน นี่เลย แผงประตูใหม่มากๆนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้นะจ๊ะ อ่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของปลั๊กบ้านให้ด้วยนะคะ ใครที่แบบว่า ไปเที่ยวเนาะต่างจังหวัดนะคะพี่ขา นี่เดินทางนะคะ ชาร์จบงชาร์จแบตนะจ๊ะ หนีบผมหนีบผมไดผมนะคะ ได้หมดเลยพี่ๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสองของที่แขวนของนะคะ ได้สี่กิโลเลยนะคะ ถือว่าแข็งแรงมากๆนะคะทำมาดีนะคะพี่ขา กระเป๋าจิงโจ้นะคะ แล้วก็ในส่วนของช่อง power outlet นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วยกันนะคะ พี่ขา นี่สภาพสวยดูดีเลยนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ออปชั่นมีมาให้เยอะมากๆนะคะพี่พี่ขา อ่า เบาะหนังคู่หน้าเนาะ ออปชั่นจัดเต็มค่ะ ปุ่ม push start นะคะกุญแจนะคะ เป็นระบบ smart key นะคะ มาให้แบบนี้เลย พวงมาลัยจัดเต็มค่ะ multifunction cruise control ค่ะนะคะ ไมล์แปดหมื่นสามพันโลนะคะ ไมล์แปดหมื่นสามพันโลเท่านั้น หน้าจอ touch screen ค่ะ แอร์ auto นะคะ พี่ขาเกียร์ขั้นบันไดค่ะ ปุ่ม eco mode power mode มีมาให้พร้อมแล้วสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยออปชั่นจัดเต็มค่ะคุณพี่ขานะคะ ใครสนใจคันนี้รีบเลยพี่ขาอย่ามัวแต่มองระวังติดจองนะน้องเฟิร์นย้ำสเปคอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ V Navi นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์เพียง แปดหมื่นสามพัน โลนะคะ ไมล์แปดหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองนะคะพี่ขามาพร้อมกับปี สอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่มีประวัติเครดิตดีค่ะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ สองหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆขาใครสนใจแล้วโทรสายด่วนทางน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ แล้วก็ สอง หก แปด แปด นะคะ เซฟไลน์นะคะ มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ พี่ขาอยากได้แล้วนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองนะคะ คิดถึงเสรีไทยรถสวยนะคะ ขอบคุณค่ะ